ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมก๊อตนะครับผมนี่จะมา
Ban a character.
ทำคลิปรีวิว skin A บวกของแมรี่กันนะครับผมก็
Teammate is picking.
แบบว่าไงอะคือแบบว่า คือลง rank เลยอะ <laughs> เพราะว่าธรรมดานี่คือแบบ ไม่เจอคนน่ะ เออ นะ ก็เลยแบบลงเล่น rank เลยเนาะไม่รู้ว่าเป็นตัวโหของทีมหรือเปล่า นะ โอเคครับก็
Teammate is picking.
อันนี้คือแบรนด์4แมว2เนาะก็แบบว่า ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะ เพื่อนได้มีเพื่อนครับ
Pick a character.
อย่างเราก็เล่น แน่นอนว่าเราเล่น รีวิวผมแมรี่แล้วครับ จริงๆแมรี่เนาะแต่ว่าตอนนี้แมรี่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ <laughs> เกือบหาไม่เจอ
Teammate is picking.
เพื่อนจะ เล่นตัวไหนอ่ะ คือแบบว่าตอนนี้ผม ก็เล่นตัวแมรี่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ
Opponent is picking.
ก็แบบว่า
Wait for the others to get ready.
อาจจะขัดๆหน่อยๆนะ โอเค นี่ครับผมก็จริงๆ skin เนี้ย คือมันก็แบบ ถ้าคนเล่นแบบ สมัยก่อนจริงๆอ่ะไม่รู้กี่ปีนะ ไอ้ skin นี้แจกฟรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือแบบมาขายซ้ำเนาะก็เลยแบบ <laughs> มารีวิวเลยด้วยกันเนาะ <laughs> โอเคครับผมก็รีวิวกันใน rank นี่แหละไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นแบบแมรี่แบบ จริงๆกับตันสักที นะครับ โอเค แล้วก็ใช่แล้ว ต้องมีคนถามแน่ ทำไมถึงไม่ให้ลงคลิปใช่ไหม คือ สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ผมสอบนะครับ ก็แบบว่า จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยู่แล้วอ่ะคือแบบ ทำงาน สอบ เรียน <laughs> นะครับ ก็คงเข้าใจนะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค จริงๆถ้าเอาเวลาพักนะครับก็ลงคลิปได้แต่ว่าแบบ คือมันแบบ
The cat is on site.
เหนื่อยจริงนะ ผมก็เลยแบบพักหน่อยนะ โอเค ได้ยำดาโร่นะครับ
Retreat!
แม่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออยู่ข้างบน <laughs> เดี๋ยวจริงๆอ่ะคือเพื่อนเปิดไมค์อยู่นะแต่ว่าแบบ
Retreat!
คือด้วยความที่ว่า ของอาทิตย์อยู่เขาก็ปิดลำโพงเลย
Retreat! Move out and grab the cheese.
<laughs> โอเค โอ้ย คือช่วงนี้ผมก็ไอด้วยแหละ ก็อาจจะมีเสียงไอหน่อยก็ขออภัยด้วยกันนะ โอเค
The cat's invisible.
ผมตัวค่าของผมเนี่ยมันไม่ค่อยหวัดตัวครับ งั้นเราทนเอา <laughs> อยู่อย่างนั้นดีเลย ความรักสกินนี้ก็แบบว่า เหมือนคล้ายกับชุดแต่งงานอ่ะ นะ ถ้าใครชอบก็ ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็โชคดีไป นะ เอา เฮ้ย แม่ได้ยินไหม โอ้โห ดาแดงต้นเงี้ยอย่างนี้ <laughs> ใครกันรอด
Retreat!
ได้อยู่ได้อยู่ แตกเลย แมวเอาดาแดงแล้ววิ่งไวมาครับ เอา <laughs> เฮ้ย ในเกมอย่าเข้ามาแทรกเลย ไม่เข้าฟาร์มเกมอื่นครับ อย่าไปคิดมาก โอ้เกือบ ปึ๊บ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เมื่อกี้ ผมเห็นแมวซื้อไม้ที่หนูอยู่อ่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
นั่นไง
A wedge of cheese has been pushed through.
<coughs>
Get the cheese!
โอ้ย เรียบร้อย คือไม้ตีหนูนี่คือแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
Retreat!
เฮ้ย นั่นแหละเพื่อน แหม โดนเพื่อนใช้เลือดเหล็กไปแล้วครับ เฮ้ย ไม่ใช่ การได้เลือดไปแล้ว จนจับรัวๆเลย
Wait for me.
ไม่มีกับดักหนุนนะ
Retreat! Retreat!
อืม ตัวมันเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
เออ จริงๆผมควรวิ่งไปมุดท่อนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ได้อยู่ได้อยู่ ขอตั้งใจเล่นหน่อยสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นแมวขึ้นไปข้างบนครับ อ้าวเพื่อนเอาชีไว้ข้างล่างเลยอะ นั่นไงแมวมาแล้ว เออ จ่าไว้แล้ว เดี๋ยวซื้อใจการมาเตรียมไว้เลยครับ
A wedge of cheese has been pushed through.
<coughs> ขออภัย ไม่รู้ว่าเป็นไรอะช่วงนี้ผมชอบไออยู่อะ เดี๋ยวดื่มน้ำยาโล่เลยนะครับ อ้าว สวัสดี หวัดดีอ้าว ไม่โดน
A mouse has been caught.
เอา
Retreat!
ก็ไปช่วยดี ไหมครับ
A mouse has been tied to a rocket.
ผมก็มีโล่นะ เออ
A mouse has been rescued.
น่าเขาน่าช่วยได้นะ
There's a crack in the wall.
โอเค ยังเลลังผมลังเลอยู่อะ <laughs> ลังเล โอเค จึ๊บ ตัวระเบิด เอ่อ ชื่ออะไรดีชื่อนี้แล้วกัน ไว้ปากำแพงเล่นครับ โอ้ย เอาแย่แล้วแย่แล้ว แย่จริงครับ <laughs> โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยให้เราลงไปเออนั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวฮิวให้เอา เออสั้นเถอะ <laughs> โหซ่อมทีนี่คือแบบ กำแพงเกือบรถเต็มอ่ะ
A mouse has been caught.
ค้อนแบบ มี2อันอ่ะ 2-3 อันนะครับถึง จะซ่อมได้ขนาดนี้นะ
A mouse has been tied to a rocket.
อ้าวเพื่อนโดนจับ เออ
Retreat!
เอื้อ <laughs> โอ้ยโดนปลุกอีก ช่วยเร็วเพื่อนเอา
Bye-bye, mouse.
เพื่อนเกือบอะ เกือบแล้วเพื่อน อย่า น่าจะพังได้แล้วครับ พังได้ป่ะเพื่อน ไม่เพื่อน เฮ้ยได้อยู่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 
Retreat!
เออ เรียบร้อยโอเคผมก็ขอจบคลิปนี้ให้ผมก็ไปอะไรมากครับผมโอเคครับบ๊ายบายให้เพื่อนแบก <laughs>